ยังก็ เอาละค่ะ ขอบคุณเด้อไปไปนั่งที่กรรม ลงไปแต่เลยคนเท่านี้ดูมา ก็เดียวก่อนบอกก็เดียวก่อนบอกว่าที่แต่ไหนพ่อเดียวกันเด้อมันจะแม่เขามีกะเขาเกียมมาว่าที่แต่เดี๋ยวบอกบอก
เดี๋ยวผมถือย่าม
เดี๋ยวก่อน เออ ก็เดียวก่อนบอกมันดีแน่นะกี่องค์ สามสอง สามก็สอง บอกเดี๋ยวก่อนเนอะว่าดีแค่เดียวกันนะขอขอเดี๋ยวเดี๋ยวจบละ มันได้เกือบชั่วโมงแล้วเนี่ยห้าสิบนาที เนี่ย เดี๋ยวเขาพูดอะไรละ เมา คำเนี่ยละ
เมาเมาสตางค์เจ๊ก็เออลืมไปไอ้เหรอ พี่อองนี่พี่ออง
ต่อละออนได้มาประเมินมาไม่สาย
เออตอนละออนเคยมานี่ตอนนั้นเป็นเนร สมัยตุลุง ตุลุงอิน ตุลุงอินอยู่เคยมานี่ เป็นเนรอยู่ตอนนั้นเขาเป็นเนร พี่น้องทั้งหลายเขาเป็นเจ้ามาห้าร้อยสองจนทุกวันนี้ถ้าอู้ถึงภาษาเขาสี่สิบภาษานะเนรเขายังมานับ แต่ก็ไม่เป็นนะเขาไม่ได้เป็นอย่าง เจ้าคณะตำบลก็ไม่ได้เป็นเจ้าวัดก็ไม่ได้เป็นอาภูก็ไม่ได้เป็น โอ้ ไม่ได้เป็นโอ้ใจโอ้ เขาถามว่ามันจะเอาใครได้เขามาฮือ ถ้ามันจะมาปรึกษาตุลุงอัน หลวงพ่อเจ้าคุณนี่ อย่างน้อยที่สุดได้พ่องมาได้พ่องตุลุงปิ๊กละกาปิ๊กละกาปิ๊กละกา โอ้แล้วเปิ้ลลงทางไหนแต่แก โอ้ลงทางหลังมั้งอ่ะ เจ้าตอกับปิ๊กละกา เอาเลือกเข้าสองคนเนี่ย ทำโม ดูตาทำแหลมลำแหลมลำ เนี่ยพูดบอกว่าคนเราอย่างนี้เนี่ยแต่มันเป็นกงกรรมกงเกียรที่เรามาปะใส่กันเขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวซึ่งกันและกันเขาเกิดมาจากนี้สร้างบุญสร้างกุศลการให้ตานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา พี่น้องทั้งหลายให้ตานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ใครเนี่ยไม่ได้สักคนหรอกท่านใครทำได้สักคนหรอกแต่ว่าเพิ่นย่อไว้อยู่สามอย่างอย่างละชั่วประพฤติดีทำจิตใจให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองอันใดมันเป็นความชั่วแล้วท่าน อันใดมันเป็นความดี ทำให้เราจิตใจหมดจดจากเครื่องที่เศร้าหมองได้ก่อนอันการสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยรีบสร้างเนี่ยรีบทำเนี่ย ตอนที่เรายังมีชีวิตจิตใจ จะทำบุญสุนทานต้นมีเทียนปูจาปูจาเทียนเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวันทำปูจาเทียนกับตัวคิดเตืออาบน้ำส้มปล่อยก่อนเวลาเราอยู่ดีมีสุขคนมันบอกให้ทำไหนส่วนมาก คนมันจะทำตอนดวงตก ช่วงนี้ดวงบอกให้ดี อย่างตั้งขังเข้าขอเจ้าพัดมือพรมน้ำมนต์ชอบเทียนปูจา ตอนอยู่ดีมีสุขเนี่ยก็ตุ๊เจ้าแบ่งเตียนนะ
แบ่งเตียนขาย
มามา ผมมันจะรู้ ก็มาสบายไหม
ก็คือฝันมันดีดูตั้งของเขา เจ้ากรรมนายเวรบอกเกิดแม่เกิดญาติขาวงศาคณะญาติสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็น
โอ้ต่างสาวแห่ไปหมด ธรรมโมสังโฆ แล้วสตางค์เดียวก็สตางค์แต่ความที่เหมือนกันได้แม่ ถามเถอะ ไอ้หนานตันเหรออันขนมเส้นไว้สองห้าตังค์บัตันนี่ บัตัน เขานี่หกสิบห้าเขาตันอยู่นะแต่ก่อนก็มีสตางค์ห้าบาทสิบบาทก็จ่ายการได้นะบอกลูกว่าน้อยแม่นอกสมัยไม่แม่เขาเป็นสาว ตังห้าบาทสิบบาทเนี่ยก็จ่ายการได้นะลูกคนสมัยเดียวหมูเรื่อง ตังห้าบาทสิบบาทก็จ่ายการได้หรอไปซื้อที่ลาดแกงออมก็ยังเหลือสตางค์พริกบ้าน ขนมเส้นด้วยสองห้าตังค์ก๋วยเตี๋ยวห้าสิบตังค์ตุ๊ลุงยังตันหรอลูกชิ้นแกนเดียวพาแปดกัน แปดสองถ้วย ขนมเส้นด้วยสองห้าตังค์นะหนานถ้วยมึงเนี่ย แล้วได้นักสดจุ่มปุ่มไป อันนี้ส่วนเจ้าเนี่ยแม่เขาเอาจอนควมนี่ แม่ให้มือขายอีก นะแม่มือขายขนมเส้นนะ เอาจอนเขาโปกไว้บอกต้อง จะกินปุ๊บจัดจอนออกห้องเลือดได้แยกสองกำนั่นเลย นักกับผมออก แล้วสมัยแต่ก่อนก็สมัยเดียวมันต่างกันแต่ก่อนนี้ต่างมันต้องรักกันแม่ คนมีสตางค์ร้อยสองร้อยก็ถือเป็นเศรษฐีประเดี๋ยวสตางค์ร้อยซื้อผลแกนยังไม่ได้หรอ คนมีสตางค์ร้อยเดียวเดี๋ยวนี้นะกินกาแฟได้แก้วเดียวบางคนบางคนยังได้นะแก้วร้อยบาท บางคนกินข้าวได้คาบเดียวบางคนกินได้วันค่ำแล้วแต่เขาจะกินจะได้แล้วคนบอกว่าเขาเกิดมาชาตินี้จะไปสร้างบาปกรรมคุณงามความดีสร้างไปเถอะตุ๊ลุงอยู่ในไปเที่ยวประจานตะกี้เล่าเอออันอีพ่ออีแม่เขาฟังหลายคนหลายท่านอยู่ ทุกปีเขาฟัง เล่าแย่พี่น้องก็หลายที่อารามสันติสุขแม่ฟังแม่ก็จะไปแม่ต้องไปยังหาตู้แล้วแม่จะรู้ว่าตู้อยู่อย่างไรตู้ไม่ใช่จะอยู่หรูหราอีไปล้ำเหลือ แต่ตู้มีห้องประชุม ห้องประชุมของตุ๊ลุงนี่นะ มึงเราหมดกันอะไร มันก็บอกว่าใหญ่บอกประมาณเนี้ยตุ๊ลุงติดแอร์หกหมื่น บี ที ยูมีห้องน้ำห้องส้วมกาแฟกาแฟโอวัลติน พร้อมหมดมีเครื่องฉายโปรเจคเตอร์มีขนมมีเครื่องเสียงพร้อมไว้บริการบริการญาติโยมทั้งหลายให้แม่กับตู้มันรวยกะให้แม่เขาไปยิบยื่นให้ตู้ตู้จะเอาเงินที่ไหนตู้ไปเทศที่สวนส้มธนาธรเอ่ยนามเปิ้นได้เลยเปิ้นถวายแอร์มาตัวหนึ่งสามหมื่น บี ที ยู ไปเทศที่อันดอนจันทร์ลูกสาวเปิ้นตายก็เลยเล่าให้เปิ้นฟังเปิ้นก็ถวายแอร์มาแอมตัวตุ๊ลุงเอามาติดแต่มาเปิดหัวเปลืองไฟ แต่มันเป็นห้องแอร์ถ้ามีงานใช้พัดลมตุ้มตุ้มมันเนี่ย มันมีใครจ่ายค่าไฟคือเรา เพลงมาอย่าง นั้นตุ๊ลุงทำทุกอย่างเพื่อเพื่อประชาชนเพื่อสังคม หมู่เฮาหมู่ต้านทั้งหลายนี่นะร้องขอเตือนบางครั้งบางคราวนะพี่น้องทั้งหลายบางครั้งไปเนี่ยล่าสุดเนี่ยที่ไปหาตุ๊ลุงนี่นะไปอยู่เชียงของเทศบาลเวียงเชียงของไปร้อยเจ็ดสิบห้าคนไปเอวที่ตุ๊เข้าในห้องประชุมนั้นมาได้ตุ๊แปงศาลาตุ๊เสี่ยงห้าแสนกว่าบาทเงินมาจากอีพ่ออีแม่เขาหมดนี่คือการสร้างบุญเอานั่งในงานพี่น้องทั้งหลายอบรมม่วนอันนี้พ่อแม่เขาวันหน้าวันหลังมีโอกาสไปเอวหากันว่ามันจะอยากจะตุ๊เขาไปที่อื่นเขายังไปได้ล่ะรถไปเชียงใหม่ตกกลางค่ำกลางคืนอีแม่เขาหมูจะไปไหนสมมติว่าแม่หมูจะไปไหนนะเออกูมาหลงตรงนี้นะอีแม่เขาจดเบอร์โทรศัพท์ตุ๊ลุงไว้อะศูนย์แปดหนึ่งแปดแปดห้าแปดห้าเจ็ดแปด อันยังงอก ก็ไม่บอกเบอร์โทรศัพท์เลยหรอก
จะจ้าน้อยนะครับลุง จะจ้าน้อย
ศูนย์แปดหนึ่งแปดแปดห้าแปดห้าเจ็ดแปด
วันนี้ทั้งสองกันนะครับ
ท่านนั่นจะมึงด้วยเฮ้ย ก็มาถูกใครโดนเดือดมึงเลย
จากถูกดูออกมาบอกกูว่า
ก็มันถูก
แม่นนักแก่
คือห้าเจ็ดแปด
ดูอาโดนสองข้างแล้วครับ
ฮะ
โดนสองข้าง
เอาเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยโมฮัมหมุตันทั้งหลายบ้านนี่แต่ตกข้ามเงินเออตู้แม่มันหลงตอนนี้จะไปตังใดกันดีพ่อไอ้มันหลงจะไปตังใดดีหาตู้โทรหาตู้แล้วพูดดีแต่ให้แม่เขามาเลือกที่วัดที่วามาเลือกยันวันหน้ามาเลือกสถานที่แม่เขาไปพักตู้มาได้ ตู้ก็มีที่พักเหมือนกันก็เพราะหมายความว่ามันก็ไม่ใช่เป็นโรงแรมแล้วก็พอนอนได้อยู่ได้อะเรื่องปกติอะ จะนอนห้องแอร์ก็ว่านอนพัดลม ปกติถ้าห้องแอร์นี่หกร้อย ถ้าพัดลมก็สามร้อยห้าสิบ ถ้าเพิ่มน้ำอุ่นเข้าไปผมน้อย ตุ๊ลุงเป็นตุ๊เจ้าที่ทำให้แม่เขามีความสุขความสุขเกิดขึ้นที่ใจถ้าใจมันเป็นสุขมันต้องหวังว่าอย่างอื่นจะมีความสุขอันอยู่ที่ไหนอย่าไปกองออกกองนะอิจฉาตาร้อนเปิ้ลมาดีเขาเกิดมาจากนี้ทำทุกอย่างที่ท่านนี่นะข้าวสารก็ซื้อเหมือนกับท่านเจ้าต่อว่าแต่กี้ข้าวสารนี่ซื้อเดือนหนึ่งประมาณสองกระสอบตู้ลุงเลี้ยงพระเลี้ยงเณร อาหารป่านี่เดือนหนึ่งประมาณสี่ห้ากระสอบหกกระสอบป่านักที่สุดสะตู้ลุงกว้างประมาณสะประมาณนี้พูดเนี่ยแต่ยาวนี่ร้อยห้าสิบเมตรขนาด น้ำลึกสิบกว่าเมตรอีแม่ไปแม่ไปแม่ไปดูกับตู้แล้วแม่มาเล่าให้เขาฟังว่ามันที่ตู้อู้เนี่ยแม่เขาจะเชื่อตู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ ปลามันต้องอู้เป็นปันเป็นหมื่นท่านเพราะอย่าง มันเป็นปลาเพื่อเอามาปล่อยปล่อยยังปล่อยเคาะปล่อยน้ำปล่อยติ๊กติ๊ก เพราะมันได้จากเพื่อมาปล่อยเคาะปล่อยน้ำปล่อยในน้ำกูนะ มาปล่อยปล่อยติ๊กติ๊กเขาของเจ้าใหญ่เขามาถามประมูลเขาบอกเฮ้อ ขนาดเขาบอกฮือประมูลป่าเขายังเล่าขวัญถ้าฮือประมูลแล้วมาดีปิ้นมาถึง ราคาเขามาเอาละ ตัวใหญ่นะไอ้บอกตัวใหญ่ตั้งแต่เมื่อขันนี่ก็มี ก็เมื่อวันเด็กเนี่ยอีน้อยคนหนึ่งเอาเอาเอาลูกมาเพื่ออาหารป่า ที่นั่นมันคนเข้าออกเข้าออกมาวันนี้แต่ก็เพื่ออาหารป่าแล้วมันไปกำไปอีกเพราะป่าที่มันคุ้นแต่แต่ เอาไปมันอ้าปากเอาจอมปากมันได้เลยนะแล้วก็ละอ่อนเนี่ยมันน้อยนะก็อุ้มลูกไปกับเพื่ออาหารป่าไอ้น้อยแล้วก็เอาอาหารฮื้อป่าก็ฮื้อป่าแล้วอีท่าไหนตู้ลงกับมุกลงอยู่ในห้องห้องตู้ลงมาติดตาห้องเนี่ยนั่นเนี่ย ก็ทุกคนไอ้น้อยห้องไว้ไว้
ป่าวะ พกมือลูกกู
ป่าเป็นวอก
กูจะเอาหางหักเลือด
หลัก มันไปงูใหญ่กดมึงไปแย่อย่างอย่างใหญ่กว่าอย่างใหญ่อะ เนี่ยคนว่ามนุษย์คนเราเนี่ยเวลาเขาอยากทำบุญ ทุนการสารเนรมันไม่ริมตุลุงปีสองหมื่นนะ สองหมื่นเนรสี่สิบตนตนห้าร้อยบาทเอาเงินจากไหนครับกินครับตา ถึงเวลามาต้องหาเงินคนได้ ไปถามได้เลยตุ๊ลุงตาพิสูจน์ มันคนเขาบางของมันท่านเนี่ยคนเขาจะว่าตุ๊ลุงนี่มันว่าไปเรื่อยก็ตามใจเจอเพื่อตาและตุ๊ลุงมีความสุขของตุ๊ลุงอย่างหนึ่งเพื่อตาทักษะศีลเจริญเมตตาภาวนาอันของลุงเราเนี่ยจะไปอิจฉาตาร้อนกันอิจฉาตาร้อนเล่าขวัญเปิ้ลเป็นสิ่งที่บดีริษยาเพราะเขาดีทนไม่ได้ริษยาเพราะน้ำใจไม่เกื้อหนุนริษยาเพราะอาฆาตขาดการุณริษยาเพราะขาดบุญทุนเมตตาคนอิจฉาตาร้อนก็อย่าหวังเลยความสุขมันจะเกิดในใจ บางคนหันเปิ้ลรวยเหลือตัวของปากมันดีนะตัวตัวบ้านหลังนี้เปิ้ลอย่างมันรวยอ่ะ
เปิ้ลมันรวยขายนาขายนา
ก็ขายอย่างเจ้าเปิ้ลอย่างคนนาเปิ้ลน่ะ ก็ไม่ขี้จี้ขี้จำนะ
ตายมันแล้วไปตัวลูกไว้เผามันนะ
ก็มันกินง่ายใจกว่า
คนชิบหายมึงผ่อนเนอะ
ก็มันก็อย่างอย่างใหญ่นะบอกเข้าใจ คนไม่อิจฉาอย่างนี้แม่ที่ลุงหลวงบอกว่า ตาเจ๊กระบอกมีสองแก่นมองคนในแง่ดี ตาเจ๊กระบอกมีสองแก่นหูดังเจ๊กระดมมีสองหูเจ๊กระฟังมีสองหูปากเขามันกินกู้เล่าขวัญไม่ปากเดียวเขาจะดีจะชั่วกันแต่เหี้ยเนี่ย เล่าขวัญเจ้าคนอย่างบางคนมีได้นะหันไปซื้อรถใหม่จริงนะตัวตัวที่อย่างอ่ะสอทอนี่ซื้อรถใหม่แต่
เงินผ่อน ดาวสามหมื่นสองห้าปี
ส่งสิบปีก็ลดเปิ้ลนะมึงไปยุ่งอย่างกับเปิ้ล
กันเก่าออกมายังแบบต้นเอามาใหม่หลับมึงวะ
กูจะหันก็ไปหันก็บังก็เรื่องของเปิ้ล หัน มันมีคนหันตัวนะ เออก็แม่แล้วอีก แล้วมึงบอกพรกันเออกูมีเงินดาวเป็นว่ามึงมีเงินดาว แม่นนี่นะเชื่อป่ะหมู่ที่ขี้เล่าขวัญนี่นะสุมาจะด้วยความเคารพส่วนมากจะเป็นหมู่อสม หมู่กำจัดยุงลายนี่นะ ไม่ความมอความไหบ้านเปิดบ้านมันมีกันหนอนยุงอะ ผมจะรู้ แต่
มาพัฒนา
เนี่ยฮะ
วันนี้วันอสม
แต่ป้าแต่ไม่พัฒนาบ้านมันอุก
เอ้า
อืมเอาไปเลยเลย น้อยน้อยทายยังบิดไปบุญของลูกจะได้หัน มัน มันได้มึงมีปัญหากับตู้อะ เนี่ยคนบอกว่าคนเราอยู่ที่ไหนเอาแต่สุมาด้วยความเคารพยังจะไม่ยิงเราอยากเราเกิด หมู่ที่จะเล่าขวัญกันนี่นะมันไม่ใช่หมายที่ไหนมันหมู่เดียวกันเนี่ย เขาว่าไม่ยิงถ้านั่งด้วยกันสี่คนหายไปลุกก่อนเลยเขาว่า ถ้าคนลุกก่อนโดนละสามคนเอาหัวมึงแน่ ไง มันเอาแน่ ไปเลยเลยเนี่ย ปากยังพี่มาหน่อย เอาแน่ ก็ใจดีเถอะเล่าขวัญกันได้อย่างขึ้นมา อ่ะสุมาเถอะไม่ยิงเขาว่าเพศแม่ไม่ยิงจึงชอบแต่งชอบย่อย้ายก็จ้างเถอะ ธรรมดา บ่เคยใส่สร้อยใส่แหวนเพชรนินจินดาวันดีคืนดีเออเก็บหอมรอมริบ เปิ้นแต่งเปิ้นย่องให้แต่งให้ย่องได้สตางค์มาล่นไปซื้อทองเห็นเส้น จะเป็นเส้นใหญ่เส้นน้อยตามใจว่าพอซื้อทองมาใส่ก็ยังว่าบ่เคยใส่มาอายุเป็นสี่สามสี่สิบปีบ่เคยใส่อ่ะ ใครแต่งให้ย่องมันล่นไปซื้อทองมาใส่พอซื้อทองมาใส่ปั๊บก็ยังว่านั่นน่ะภูมิใจ คือรางวัลชีวิตกับตัวเก่า แต่เชื่อเขาว่า คนบางคนมองในแง่ร้ายนะชี้กันพ่อ ตัวตัวเนี่ยฮะ เนี่ย
ของปลอม
ของปลอมก็แอนเปิ้ลคอเปิ้ล ไปยุ่งอย่างกับเปิ้ล นะ ก็อีน้อย แล้วเขาจะเชื่อตุ๊ลุงหรือไม่สมมติว่าเราโดนว่า เขาเป็นคนเขาพอใจ
ว่ากูอย่างฮะกูใส่ของแท้ของปลอมแขนกูคอกูอะ ไปลักหัว